ทุกคนค่ะแสดงความยินดีดิฉันตกใจมาก ด้อม Milk Love ค่ะล่าสุดเทรนด์ Final EP ไปกัน สิบ M สิบ ล้าน มิติใหม่มากของวงการบันเทิงไทย ขอเสียงปรบมือค่ะ จี แอล ไทยล่าสุด Milk Love พวกเธอเทรนอะไรกัน สิบ ล้านน่ะ สุดยอดค่ะ appreciate มากๆสำหรับเราเรามองว่านี่คือ อะไรใหม่ๆของวงการบันเทิงไทยมากเลยว่าเทรนด์ซีรีส์ อี พี หนึ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบ ล้าน ซึ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่งนะคะ Worldwide Thailand ARGENTINA BRUNEI COLOMBIA CAMBODIA CANADA Cayman Islands ค่ะ China COLOMBIA CYPRUS DENMARK EGYPT ESTONIA,GERMANY GUAM GUATEMALA HAITI HONG KONG HUNGARY ICELAND LATVIA MACAO MALI MALI MONGOLIA MYANMAR NEW ZEALAND NICARAGUA PHILIPPINES QATAR RUSSIA SENEGAL ค่ะ SINGAPORE ค่ะ SLOVENIA SOUTH KOREA SPAIN และไต้หวันและอันดับอื่นๆในอีกหลายๆพื้นที่ เฮ้ย เนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกเราเก่งทำไมพวกเราเก่งขนาดนี้อะซึ่งตัวเลขของ จี เอ็ม เอ็ม ผิดนิดนึงนะครับ เพราะว่าแฟนคลับเอามาเช็คให้แล้ว แล้วก็ สิบ ล้านแบบ สิบ ล้านจริงๆอ่ะ ขอแสดงความยินดีค่ะกับทุกคนที่เทรนด์ให้กับศิลปิน พวกคุณคือด้อมที่ดิฉัน ว้าว มากว่าทำไมถึงทำได้กันถึงขนาดนี้ แสดงความยินดีค่ะกับศิลปินด้วยนะคะ พี่มิวพี่เลิฟ กับปรากฏการณ์ในครั้งนี้ที่เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์สุดยิ่งใหญ่มากๆนะคะ เพราะว่าที่ฉันรู้ว่าการที่เทรนด์อะไรเงี้ยมันใช้พลังและมันเหนื่อยกับการทำแต่เรารู้ว่ามันแสดงออกเลยว่าพวกคุณรักศิลปินของพวกคุณจริงๆ ก็แสดงความยินดีกับ สิบ ล้าน M โพสสุดยอดจริงๆกับการปิดโปรเจกต์นะคะ คุณวานล้านชำในครั้งนี้ ขอ appreciate กับสิ่งนี้ แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆคนด้วยค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ รางวัลคนเก่งค่ะ เก่งจริงๆ คือเราเคยดูคุณเราดูคุณวานใน อี พี หนึ่งแล้วก็ อี พี สอง ทำ react ไปด้วยแล้วมันก็โดนแบนไป blah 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 อะไรเงี้ย แต่ว่าดิฉันสัญญาว่าดิฉันจะกลับไปดูแบบเต็มๆ เพราะสิ่งนี้จริงๆ เพราะว่าพวกคุณทำให้ดิฉันรู้สึกว่าด้อมพวกคุณมันทำอะไรแล้วมันสุดจริงอ่ะ เก่งขนาดเนี้ยไม่รักจะได้ยังไง โอ้ย แสดงความยินดีนะคะ แล้วก็ขอให้เก็บพลังเหล่านี้ไว้ แล้วก็เราเชื่อว่าอย่างไรก็ตามค่ะ สิ่งนี้มันส่งถึงศิลปินแน่นอน แล้วก็ศิลปินพวกคุณเก่ง และซีนเชิญชวนค่ะ ทุกคนมาดูซีรีส์เรื่องนี้กันนะคะ กับคุณวันร้างชำณวันนี้ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี สุดท้าย Final Episode สามารถดูได้แล้ววันนี้ค่ะ ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะคะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานของน้องมิวแล้วก็น้องเลิฟด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือครับ